ช ร่วมชมโดรนแปลอักษร ย้อนรอยประวัติศาสตร์ วีรกรรมท่านท้าวสุรนารี สู่อัตลักษณ์แห่งเมืองโคราช ทางด้านหน้าศาลากลางของเราขณะนี้โดรนจำนวน 500 ลำขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเสียงตบมือดังๆ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา และพี่น้องชาวโคราชทุกท่านครับ และณบัดนี้ เชิญชมภาพที่หนึ่งครับ เมื่อข้าศึกบุกประชิดเมือง ชาวโคราชไม่อาจจะยอมจำนน มือของหญิงกล้าผู้นี้ ยกดาบขึ้นสู่ฟ้า ดังประกายสายฟ้าส่องการรัตติกาลปลุกจิตวิญญาณแห่งนักรบ แห่งเมืองโคราช แววตาของแม่ย่าโม เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญแสดงถึงความมุ่งมั่นที่ไม่อาจสั่นคลอนย่าโมไม่ใช่เพียงผู้หญิงชาวบ้าน หากคือผู้นำผู้รวมพลังแห่งการต่อสู้ของชาวโคราชเพื่อเสรีภาพและการยืนหยัดอย่างภาคภูมิใจ วีรสตรีหญิงกล้าผู้ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจของชาวโคราช อนุสาวรีย์ของย่าโมยังคงยืนตั้งอาเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาและพลังใจของลูกหลานชาวโคราชตลอดไป
เป็นบุญเนาะ
ประตูชุมพล ไม่ใช่เพียงป้อมปราการแห่งอดีต แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจของลูกหลานยะโม เปรียบดังประตูที่เชื่อมประวัติศาสตร์สู่เมืองโคราชสู่ปัจจุบัน
เขาเก็บโปรแกรม ไอ้คนเก็บโปรแกรมมาเก็บ
แมวโคราชหรือแมวสีสว่างเป็นแมวมงคล พันธุ์ไทยเปี่ยมด้วยอัตลักษณ์เฉพาะตัวสะท้อนถึงรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมไทย
แล้วว่าบินในวัดแน่เลย
และแมวไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ยุคใหม่ อันทรงเสน่ห์สู่สายตาชาวโลก
สวัสดแคปเหรอ ต่อก็กดปุ่มเดิม
เขาใหญ่เที่ยงแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Series เมืองลอยฟ้าแบตเตอรี่พลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียหนึ่งในเส้นทางสามมรดกโลกยูเนสโกจังหวัดนครราชสีมาอ้อมล้อมไปด้วยขุนเขาสายลมพัดผ่านกังหันลมดังเสียงธรรมชาติที่รอการต้อนรับทุกผู้คนสู่เมืองโคราช
โทรหาแกดูเจอไหม คนเก็บโปรแกรมมาเก็บ
นี่คือความยิ่งใหญ่ของเมืองโคราชขอเสียงพี่น้องชาวโคราชตบมือดังๆเพื่อเป็นการขอบคุณกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ไป